นีวันนี้อีสานรับมือฝนตกหนักด่านแรกเส้นทางพายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ตุลาคมโดยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ที่นะครับอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไปนะครับซึ่งในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เล็กน้อยนะครับและนะครับในขณะนี้ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามทางตอนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณกัมพูชาด้านตะวันออกในบางพื้นที่และคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศลาวทางตอนล่างในช่วงบ่ายของวันนี้และจะเริ่มส่งอิทธิพลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดศรีสะเกษในบางพื้นที่ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับและจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างไล่ไปเลยนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์รวมถึงบริเวณจังหวัดนครราชสีมาหลังจากนั้นหลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณทางด้านอีสานทางตอนกลางนะครับไล่มาเลยตั้งแต่บริเวณจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารชัยภูมินครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษรวมถึงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกาก็ยังจะมีฝนแช่บริเวณเดิมนะครับก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่องเที่ยงคืนก็ยังจะมีตกอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงในวันพรุ่งนี้ สิบแปด ตุลาคมก็ยังจะมีตกในวันพรุ่งนี้นะครับในด้านของกลุ่มฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมมาจากบริเวณเวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมนะครับบริเวณอีสานทางตอนล่างและจะเคลื่อนตัวขึ้นไปที่บริเวณอีสานทางตอนกลางในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปด ตุลาคมบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญจะเน้นฝนปานกลางถึงหนักส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้จะเน้นบริเวณนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษรวมถึงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากนะครับในวันนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกและบริเวณภาคใต้ทางตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนจะมีฝนลดลงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางจนถึงตอนล่างฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นก็ยังจะมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในวันนี้รวมถึงภาคกลางทางตอนล่างภาคใต้ทางตอนบนและภาคตะวันออกพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับในวันนี้สำหรับคลื่นลมทะเลบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับส่วนชาวเรือในระยะนี้เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งส่วนเรือใหญ่ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ในด้านของภาคเหนือในวันนี้ฝนมีเบาบางนะครับแค่ในบางพื้นที่จะเน้นอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในช่วงเช้าของวันนี้เราจะเห็นได้จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาระหว่าง หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันสิบแปด ที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนบนก่อนในระยะแรกจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าจะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดในหลายพื้นที่นะครับในวันนี้บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองหมอกลงหมอกลงหนาจัดก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ โดยฝนเบาบางในวันนี้ภาคเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นที่บริเวณจังหวัดตากพิษณุโลกกำแพงเพชรรวมถึงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนมากก็จะเน้นทางตอนล่างๆของภาครวมถึงด้านตะวันตกของภาคนะครับ ในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนมากขึ้นนะครับทางตอนล่างของภาคจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เน้นบริเวณจังหวัดชัยภูมิร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษรวมถึงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีส่วนในด้านของภาคกลางในวันนี้ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณปราจีนบุรี สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีรวมถึงบริเวณจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางเขตบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในด้านของลมหนาวที่จะเข้ามานะครับในระลอกแรกคือตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึง สิบเก้า ตุลาคมนะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบเลยนะครับจากแกนกลางที่บริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นบริเวณประเทศเนปาล เอช หนึ่งศูนย์สองสาม รวมถึง เอช หนึ่งศูนย์สองหก ที่แผ่ดันในด้านของเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์แผ่ลงมาจนถึงบริเวณประเทศไทยบริเวณภาคเหนือทางตอนบนแต่ที่ระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโซปาสคาลจะทำให้บริเวณดังกล่าวในช่วงเช้ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับและจะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดในหลายพื้นที่รวมถึงนะครับในระลอกที่สองที่จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยคือในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับส่วนในด้านของระลอกที่สองนะครับบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากแกนกลางที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด เฮกโซปาสคาลจะแผ่ลิ่มความหนาวเข้ามาสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับในระลอกนี้ระลอกที่ผ่านมานะครับคือในวันนี้จะเป็นบริเวณภาคเหนือทางตอนบนในระลอกต่อไปนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมจะเป็นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ระหว่าง หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโซปาสคาลจะนำลมหนาวเข้ามานะครับบริเวณภาคอีสานทางตอนบนในระยะแรก ยี่สิบสาม ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมซึ่งนะครับเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ยิ่งมีตัวเลขมากอากาศก็จะยิ่งหนาวเย็นมากนะครับแต่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าแผ่ลงมาเพียงแค่เส้นเดียวโดดๆนะครับสมมติว่าเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันยี่สิบ แผ่ลงมาโดดๆที่บริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนอากาศจะไม่หนาวเย็นเท่าที่ควรนะครับส่วนในด้านของการจะดูที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะแผ่ความหนาวเย็นเข้ามามากน้อยเพียงใดเราจะดูการเกาะกลุ่มการตกผลึกนะครับการเกาะกลุ่มกันของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยิ่งถี่ยิ่งเกาะกลุ่มกันยิ่งผนึกรวมตัวกันนะครับก็จะยิ่งมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม รวมถึงนะครับในระยะแรกปลายฝนต้นหนาวในระยะนี้ก็ยังจะไม่เน้นอากาศหนาวสักเท่าไหร่นะครับจะมีอากาศเย็นเข้ามาก่อนโดยจะเน้นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก่อนนะครับยังไม่ถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับในระยะนี้ซึ่งในระยะต่อไปนะครับก็จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมในภาคต่างๆนะครับเป็นลำดับถัดไปแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงลำดับถัดไปนะครับโดยในระยะแรกนะครับที่มีการแผ่ลงมาปกคลุมของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์จะมีแนวประทะอากาศลงมาด้วยนะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในระลอกแรกนะครับจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจะเริ่มมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก่อนนะครับและหลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีกลุ่มฝนที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงนะครับในช่วงกลางดึกคืนของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่จากแนวประทะอากาศจากอากาศเย็นที่มาประทะกับความชื้นที่มีเดิมอยู่แล้วนะครับและความร้อนแฝงสะสมของบริเวณประเทศไทยก็จะมีฝนตกหนักตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนส่วนนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสาม ตุลาคมในด้านของกลุ่มฝนก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคเหนือทางตอนบนนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็ยังจะมีตกในบางพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายนะครับที่บริเวณภาคเหนือทางตอนบนภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมก็ยังจะมีฝนจากแนวประทะอากาศเกิดขึ้นนะครับโดยจะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้และ ยี่สิบหก ตุลาคมกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยจะลดลงนะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนที่จะเข้ามาในรูปแบบของหย่อมความกดอากาศต่ำที่วิ่งตามแนวร่องมรสุม รวมถึงแนวประทะอากาศ ที่จะเข้ามาสู่บริเวณประเทศไทยทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้และอากาศเย็นที่จะเข้ามาในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือทางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและมีอากาศครึ้มนะครับรวมถึงมีเมฆมากในตอนเช้าก็จะมีหมอกหมอกลงหนาจัดรวมถึงนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของต้นข้าวที่จะล้มระเนระนาดจากทางด้านสภาพอากาศที่แปรปรวนนอกจากต้นข้าวแล้วนะครับพืชสวนไร่นาอย่างอื่นก็ต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับหาไม้ค้ำยันเพื่อสร้างความมั่นคงแข็งแรงและป้องกันความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรรวมถึงนะครับในช่วงเช้า จะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดสำหรับผู้ที่จะเดินทางโดยใช้ยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะทัศนวิสัยในการมองเห็นจะค่อนข้างต่ำในช่วงนี้ด้วยความห่วงใยจากช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับโดยนะครับเมื่อคืนนี้ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงดินถล่มบริเวณถนนเส้นแม่สอดตากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถนนมืดสนิทอันตรายและเสี่ยงในการเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าวนะครับด้านแขวงทางหลวงตากที่หนึ่งโดยหมวดทางหลวงแม่ท้อ ขอรายงานน้ำท่วมผิวการจราจรนะครับ โดยเกิดเหตุเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาบนถนนหมายเลขสิบสองแม่ละเมาตาก เนื่องจากเกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมผิวการจราจรระดับน้ำท่วมสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรสภาพทางการจราจรสี่ช่องทางไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ จึงต้องดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนงดใช้เส้นทางดังกล่าวด้านหมวดทางหลวงแม่ท้อและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ท้ออำนวยการจราจรขอบคุณภาพข่าวจากคุณเอกเกียรติศักดิ์แม่สอดนอกจากนั้นแล้วนะครับยังต้องแจ้งเตือนในเรื่องของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตลอดลำน้ำเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและอาจล้นตลิ่งและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ อันเนื่องมาจาก สิบหก ตุลาคม ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มีปริมาณน้ำฝนตกมากนะครับโดยมีปริมาณน้ำฝนมากบริเวณทางตอนบนของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรทางตอนบนอำเภอด่านขุนทดทำให้มีปริมาณน้ำไหลล้นทางระบายน้ำฉุกเฉินนะครับลงสู่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรทางตอนบนอัตราการไหลอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเกินความสามารถของลำน้ำที่จะระบายลำน้ำได้นะครับประกอบกับมีปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดปริมาณ สามสิบสอง มิลลิเมตรทำให้มีน้ำท่าสะสมเพิ่มขึ้นนะครับและจะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรทางตอนล่างอำเภอโนนไทยซึ่งจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำลงสู่ท้ายอ่างนะครับมากขึ้นและเมื่อรวมกับน้ำที่มาจากวังกะทะและบึงพุทราจะทำให้มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและอาจจะล้นตลิ่งและน้ำไหลหลากได้นะครับจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรและลำน้ำสาขาตลอดลำน้ำและติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดขอบคุณข้อมูลข่าวจากโครงการชลประทานนครราชสีมา นอกจากนั้นแล้วเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาด้านตำรวจทางหลวงนครราชสีมาและแขวงการทางอาสาจราจรขยับแบรีเออร์เพิ่มทางระบายน้ำขังทางหลวงสองกิโลเมตรที่แปดสิบสามขาออกกรุงเทพมหานครช่วงลำตะคองนะครับระดับน้ำสองช่องทางการจราจรทางขวามือนะครับหนึ่งเมตรและวิ่งได้แค่เลนซ้ายนะครับคาดว่าใน สองถึงสาม ชั่วโมงจะเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องแอดมินก็ขอแจ้งเตือนให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณเส้นทางดังกล่าวขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนเดินทางผ่านนะครับขอบคุณภาพข่าวจากเพจเฮโรโฮฮิวเฮโรโฮฮิวนอกจากนั้นแล้วเมื่อวานนี้ สิบหก ตุลาคมได้รับแจ้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังบานจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าเกิดฝนตกหนักและเริ่มมีมวลน้ำไหลหลากนะครับเข้าท่วมพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยส่งสัญญาณเสียงแจ้งเตือนฝนตกหนักไปยังหอเตือนภัยบริเวณบ้านเหมืองแบ่งตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าขอบคุณภาพข่าวจากเพจเฮโรโฮฮิวเฮโรโฮฮิวภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปอัปเดตสถานการณ์น้ำในเช้าของวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมที่บริเวณถนนชัยภูมิสีคิ้วช่วงหน้าสหกรณ์การเกษตรจตุรัสปริมาณน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อคืนนี้จากฝั่งเดียวนะครับตอนนี้เป็นท่วมทั้งสองฝั่งถนนแล้วสามารถสัญจรผ่านได้นะครับเส้นทางล่างบ้านก่อหนองบัวใหญ่งดใช้เส้นทางเนื่องจากน้ำท่วมสูงส่วนถนน สองศูนย์หนึ่ง ช่วงบ้านละหารน้ำท่วมหนึ่งช่องทางการจราจรรถสามารถผ่านได้ส่วนถนนบ้านเดือกุดน้ำใส รถสามารถผ่านได้แต่เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงพอสมควรเพื่อความไม่ประมาทบ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและใกล้กับเส้นทางน้ำหรือพื้นที่ที่เคยท่วมซ้ำซากนะครับเมื่อรอบที่แล้วก็ขอให้ขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยนะครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณอนุพลนอกจากนั้นแล้วที่บริเวณอ่างเก็บน้ำน้ำพรมบริเวณอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนเกินความจุของอ่างแล้วในขณะนี้ซึ่งในพื้นที่นะครับได้ยกธงแดงแจ้งเตือนระดับน้ำสูงสุดแล้วในขณะนี้ขอบคุณภาพข่าวจากเพจชัยภูมิลูกพญาแล
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ